รัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งที่ก็ลงพื้นที่ก่อนการประชุมครม.สัญจรในวันพรุ่งนี้คือรัฐมนตรีสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านไปตรวจเยี่ยมการพัฒนาศักยภาพแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเนี่ยไปกัน3แห่งที่แรกไปที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้และนิทรรศการประวัติและวิวัฒนาการเรื่องราวการอพยพเข้ามาในประเทศไทยของชาวไทยทรงดำในอดีตชาวบ้านก็ตั้งขบวนรอต้อนรับครับให้รัฐมนตรีได้สวมเสื้อลาวโซ่งเข้ามาในงานโดยภายในงานมีการจัดแสดงเรือนที่พักอาศัยจำลองการแสดงวัฒนธรรมประเพณีและพิธีกรรมบ่งบอกวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยทรงดำได้แบบใกล้ชิดถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมที่สำคัญ จุดที่2ที่รัฐมนตรีสุดาวรรณไปก็คือที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีหรือว่าเขาวังครับรัฐมนตรีได้มาเยี่ยมชมโบราณสถานสำคัญร่วมกับอธิบดีกรมศิลปากรแล้วก็รับฟังแนวทางการพัฒนาศักยภาพของเขาวังให้เป็นแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของประเทศจุดที่3ไปที่ชุมชนคุณธรรมบ้านทำรงไปเยี่ยมชมการสาธิตงานสกุลช่างเมืองเพชรบุรีและศิลปะร่วมสมัยการสาธิตทำอาหารพื้นถิ่นเครื่องดื่มและขนมสร้างสรรค์อาหารผสานศิลป์พร้อมกับชมนิทรรศการสาธิตผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมรัฐมนตรีปุ๋งก็ได้ชมโบราณสถานที่มีความสำคัญนะครับคือเขาถ้ำรงได้กราบสักการะถวายพวงมาลัยหลวงพ่อดำและก็ปิดท้ายด้วยการแวะไปยังชุมชนอื่นๆที่ใกล้เคียงเช่นสวนตาลลุงถนอมเป็นศูนย์เรียนรู้การทำผลิตภัณฑ์จากใบตาลด้วยหลังจากที่เยี่ยมชมครบทั้ง3แห่งรัฐมนตรีก็บอกวันนี้ได้มาเห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยทรงดำนะและจริงๆกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ส่งเสริมการทำงานกับชาวไทยทรงดำอยู่แล้วส่วนที่เขาวังเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆจากการไปตรวจเยี่ยมกับกรมศิลปากรก็ดูแลอย่างเรียบร้อยมีการพูดคุยกันในอนาคตอาจจะเปิดประมูลให้มีร้านกาแฟให้มีร้านอาหารเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและ เล็งไว้ในอนาคตจะพยายามผลักดันให้ที่แห่งนี้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับเพราะว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์โดยตรงต้องทำงานร่วมกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองฟังไอเดียของรัฐมนตรีสุดาวรรณครับ
ก็ทางเมื่อเช้านี้ปุ๋งได้ลงไปในพื้นที่พร้อมกับท่านปลัดนะคะก็ได้มีการพูดคุยกันท่านก็แจ้งแล้วค่ะว่าเดี๋ยวเราจะมีการดูแลแล้วก็ส่งเสริมทำงานร่วมกันเพราะเดิมเนี่ยทางกระทรวงก็ได้ดูแลอยู่แล้วแต่อาจจะมีปีหรือ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการทำงานร่วมกันแต่อาจจะยังไม่มากพอหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับมาดูแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าจะสามารถผลักดันได้ยังไงมากยิ่งขึ้นค่ะจริงๆทางกระทรวงเนี่ยก็ เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็ปุ๋งมองว่าเกือบจะเป็นทางตรงไปซะทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารมวยไทยผ้าไทยหรืออะไรเงี้ยค่ะที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยทางกระทรวงก็ได้ทำงานร่วมกับหลาย ๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เขาวังนะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของเพชรบุรีนะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็อยากให้มาค่ะ ทางกระทรวงเองโดยทางกรมนะคะ ก็ได้ดูแลค่ะ พื้นที่ก็100 กว่าไร่นะคะ หลังจากที่ได้เดินชมดูค่ะ ก็ถือว่าดูแลได้อย่างเรียบร้อยค่ะ ก็ได้คุยกับท่านอธิบดีแล้วค่ะว่าก็อยากให้คงสภาพแล้วก็ดูแลให้อยู่ในรูปแบบอย่างนี้ไปตลอด
ในขณะที่รัฐมนตรีปุ๋งนะคะ ลงพื้นที่เตรียมประชุมครม.สัญจรนัดแรกค่ะลูก